แต่วันนี้เที่ยงคืนถ้ามาอยู่บ้านบูเที่ยงคืนเดี๋ยวเจอแท้เดี๋ยวพาไปเบิ่งแท้ ผีเป่ามีอีหลีณทุ่งนาบ้านบูซูเซียบ่มื้อนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนมื้อนั้นไอ้แนนเจอตีสอง
แม่น
เจอตีสองใช่ไหมแนน
แม่น
น่าไอ้แนนเจอตีสองมันเป็นแบบใดต้องให้แนนพูด
เป็นไฟขึ้นสองรอบ
อ่าเป็นไฟขึ้นสองรอบ
ตอนแรกขึ้นขึ้นมาเวียงมาจังซี่
อ่าเตรียมหมอแบตเตรียมยังไว้นะถึงเวลาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ว่ามันจะมีจริงไหมบ้านบูผีดุมันสิแมนคือคือไอ้แนนเว้าบ่ ตรงนี้ไอ้เคยเล่าไปแล้วว่าที่สถานที่แห่งนี้ มันเป็นสถานที่โนนงิ้วโนนงิ้วก็คือผีปราสาทเก่า มันมีงิ้วมันมีต้นงิ้วต้นงิ้วผา มื้อนี้แก๊งนี้มาอีกแล้วครับวันนั้นไม่กล้ากลับบ้านกลัวหยังวะติกลัวผี แม่นบ่แม่นบ่มื้อนั้นบ่กล้ากลับพากันนอนนี่เห็นบ่ เที่ยงคืน อยู่เนี่ยผีมันหายไอ้สิบอกนะมาพี่น้องเดี๋ยวผมผมสิเล่าเรื่องผีให้ฟังมื้อนี้ก็คือแก๊งนี้มาวันนั้นผมได้เล่าเรื่องผีไปในไลฟ์สด TikTok แล้วพวกนี้ไม่กล้ากลับมันไม่เชื่อว่ามีจริงแต่มันก็ย่านตากะหลานไอ้ยายกะหลานแต่วันนี้เที่ยงคืนถ้ามาอยู่บ้านบูเที่ยงคืนเดี๋ยวเจอแท้เดี๋ยวพาไปเบิ่งแท้ ผีเป่ามีอีหลีณทุ่งนาบ้านบูซูเซียบ่บ่เซียเมื่อนั้นเมื่อนั้นไอ้เบาเรื่องยังเรื่องเป็ดวันนั้นพูดเรื่องเป็ดไปมันไม่เชื่อเจอบ่บ่มีใครเจอแต่กับบ่กล้ากลับบ้านบ่เสียแต่บ่กล้ากลับบ้าน
ประกาศครับ
แล้วก็ย้ายกับหลานเดี๋ยววันนี้เจอเดี๋ยวอาจจะพาไปล่ากล้าบ่
ครับ
เออเดี๋ยวพอมันมาจังซี่แล้วมา มาจังซี่แล้วถ้าเว้าเล่นเดี๋ยวสิบ่เสียเพราะว่ามื้อนั้นไอ้แน่นเห็นผี ไอ้แน่นเห็นผีเป็นผีโพงขึ้นตรงนี้เขาบ่บอกว่าสถานที่ไหนก็คือบ้านบู ตรงบ้านบูนี่แหละนี่ตรงนี้ แล้วไอ้นี่นี่นี่ซี่ไปเนี่ยเนี่ยมืดๆอ่ะแล้วแล้วซูมากล้ากลับถูกปะไล่สดนั่นมื้อนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนมื้อนั้นไอ้แน่นเจอตีสอง
แม่น
เจอตีสองใช่ไหมแนน
แม่น
น่าไอ้แนนเจอตีสองมันเป็นแบบใดต้องให้แนนพูด
เป็นไฟขึ้นสองรอบ
อ่าเป็นไฟขึ้นสองรอบ
ตอนแรกขึ้นขึ้นมาเวียงมาจังซี่
อ่าเป็นไฟขึ้นสองรอบ
มันสีเวียงมาจังซี่
ขึ้นนี่ขึ้นตรงนี้
เนี่ยมันสีเวียงมาจังซี่ไหมมันสีเวียงมาจังซี่อันแรกรอบแรก
อ่า อ่าแล้ววันนี้ วันนี้เที่ยงคืนเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันจะมีจริงไหมแล้วเด็กหน่อยมูเนี่ยบ่เชื่อ
บ่เชื่อ
แต่แต่มันก็ย่านบ่ให้มันฟังมื้อนั้นนั่งไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู
เออภาพไปเบิ่งมองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเตรียมหมอแบตเตรียมยังไว้นะถึงเวลาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ว่ามันจะมีจริงไหมบ้านบูผีดุมันสิแมนคือคือไอ้แน่นเว้าบ่เดี๋ยวมื้อนี้ผมขอ เป็นคนที่สิล่าพิสูจน์กับพวกนี้กล้าบ่ กล้าบ่
อ่าไปเบิ่งให้เห็นเลย
บ่ย่านนะต้องรอเที่ยงคืนนะ
สิได้ฮู้
อ่าตอนนี้ก็ประมาณสองสามทุ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าบ้านบูมีจริงไหมหรือว่าหลอก
นี่คนลุกนี่คนลุก นี่เบิ่งเบิ่งคนลุก
เพราะว่าอยู่อยู่นี่ก็เจอกันบ่อยครับมันมันมันบ่แม่นเรื่องที่สิมาล้อเล่น
นี่คนลุก เออ
อ่าในเมื่อถ้าบ่เชื่อ เดี๋ยวบอกไปว่าเฮาโกหกเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวผมพายางไปในกันแท้เบิ่งบรรยากาศมืดๆเลยเนี่ยอะยุ่งเบิ่งมืดบ่บ่มีบ้านคนเลยมืด ผมบอกเลยว่ามืดจริง แล้วเรามาล่าท้ากันวันนี้ว่าจะมีผีจริงหรือไม่เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสม นะมูซูได้เจอแท้ยะสิว่าไอบอกตรงนี้ไอเคยเล่าไปแล้วว่าที่สถานที่แห่งนี้
มันเป็น มันเป็นภาษา
มันเป็นสถานที่โนนงิ้วโนนงิ้วก็คือผีปราสาทเก่า มันมีงิ้วมันมีต้นงิ้วต้นงิ้วผาตะกี้น่ะ แล้วเขาไอ้คือคล้ายๆในนรกอ่ะที่ต้องปีนปีนงิ้วผา
เออ
งิ้วผาคือหยังงิ้วหนาม
มีไพ่มีหนาม
อ่าผู้ใดตกนรกก็ต้องปีนเขาเลยเอิ้นโนนงิ้วแล้วก็เป็นผีปราสาทเก่าแล้วที่ตรงไอ้แน่นเห็นตรงนี้ที่ไฟขึ้นปุ๊บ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 นี่ก็คือ
อู้นี่คนลุก
ผีโพง ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูวันนี้ เที่ยงคืนเด้อเดี๋ยวผมพาไปล่อพิสูจน์ กับบ้านบูครับ เดี๋ยวมึงเจอแถม ปิดไฟปิดไฟนะ เอา แล้วพวกนี้มันมันจะสิ มันมันไม่เชื่อผมแต่ก่อนอื่นผมก็บอกว่าบ้านบูมีของแท้เลยผมบอกเลยว่านี่ของจริงนี่มา เฮ้ยได้เวลาแล้วมา
ไปครับผมพร้อมแล้ว
เวลาแล้วมามึงมึงมึงใจมึงพร้อมยังบักต้อง
พร้อมแล้วไป พร้อมแล้วพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มใจไปแล้วครับ
มา เดี๋ยวกูบ่ทันได้พายางไปนี่ยางไปนี่มันอาจสิถืองูมาพี่กูพายางมาเดี๋ยวมึงสิบ่เสียว่าบ้านบูมีผีจริง
พร้อมเดี๋ยว
เออ มา เร็วๆผมว่ามาแม่ เนี่ยมันบ่เสียเด็กหน่อยพวกนี้มันล่องของถ้าใครอยากมาผู้ใดอยากมาล่าท้าผีหรืออยากมาเห็นผีบ้านบู มาได้เลยครับนี่อยู่กันหลายคน
เอา อาร์ พี จี กับเมนไปยิงเลยอะตกกล้วยอะตกกล้วยอะ
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยตอนนั้นไอ้ไอ้แน่นเห็นตรงนี้
อันนี้
ไอ้แน่นเห็นเนี่ยมุมนี้แหละเนี่ย
ใช่
นี่ตรงนี้มันจะเป็นไอ้ตรงนั้นเป็นผีเป็นแสงไฟขึ้นแล้วก็แตกปึ้มแล้วก็หายเออแล้วก็หายมึงทำใจแหละแม่นบ่มึงพร้อมที่จะเจอยัง
เตรียมอาร์พีจีแล้ว
เดี๋ยวกูจะพายางไปทางนี้ที่มันเป็นปราสาทเก่าเนี่ยไอ้พามาเบิ่งเบิ่งหลอนแห้ง หลอนแบบเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นปราสาทเก่า เป็นปราสาทเก่าตรงนี้มันจะเป็นปราสาทเก่า ที่เขารื้อป่าช้าไปแล้ว มุมนี้เลยเนี่ยมันมันจะขึ้นตรงนี้มันจะขึ้นมุมนี้แล้วมันจะมาลงพี่
คือแย่งในไกลเถอะวะ
มันก็สิลงมาพี่ เออพร้อมไปโมโช
เอาแล้วครับ
ถ้าถ้าเกิดอิหยังขึ้น ถ้าเกิดอิหยังขึ้นหามแลน เข้าใจบ่ ถ้าแลนน่ะมันสิไล่อยาอย่าหนีเด้เขาต้องอยู่กันเป็นกลุ่ม
ต้องยูซื้อ ถ้าหนูยูซื้อ
เอาไม้ยาวไม้ไปเดี๋ยวมันแลนทับกัน
ก็ไม่เป็นอย่าง
มึงเอาไม้ไปยัง
บอผมเอาไปตีงูไว้
ไป ถ้าบ่ออกมื้อนี้ก็แสดงว่าผีอ่านสู โอเคบ่ เออผีย่านสูถ้าบ่ออกมือนี่ถ้าผีบ่ออกมือนี่ ไป
คุณที่รู้อะ
ตั้งใจฟัง มือนี้แก๊งนี้มาอีกแล้วครับวันนั้นไม่กล้ากลับบ้านกลัวยังวะทีกลัวผีเดี๋ยววันนี้เจอมือนี้เดี๋ยวเที่ยงคืนมื้อนั้นไอ้นั่นเจอตีสอง
เป็นไฟขึ้นท้องหรอก
อ่าเป็นไฟขึ้นสองรอบ
ตอนแรกขึ้นขึ้นมาเวียงมาจังซี่
อ่าไป
คุณที่รู้อะ
ตั้งใจฟัง เห็นวะเห็นวะมึงเห็นยัง บ่ทันได้ออกขนาดบ่ทันได้ออกแค่นั้นมึงเห็น เห็นยัง มึงเห็นไหม มีเป้ามึงเชียร์กูไปว่ามันมีเป้ามึงเห็นว่าน่ะเดี๋ยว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 
โอ้ยเป็นพวงเลย
มึงเห็นผีเป้ายัง ไอ้ต้องไปดูผีมันขึ้นอยู่นี่ เออเออมึงเจอแก้ว มึงเห็นป่ะนั่นผีเป้ามึงเห็นผีเป้า มึงเห็นยัง เออกูบอกว่าเกิดยังขึ้นมึงแตกไปใส่มึงแลนได้ยัง ผีไอ้มึงเห็นไทยผียัง
เห็นแล้วครับ
เออเป็นพวงเลย
ดำดำก็ทานอีกครับ ไอ้ดำก็ทานอีกครับ ได้ได้ย่อยหมาจะดุงเลยเมื่อกี้
อืม เห็นแล้วเสด็จ
ยาตกพัฒนายาตก
มันต้องเจอแต่ว่ามันมีอีหลีตรงนี้แหละแต่แต่ว่าพุ่นมันมีบุญแต่ว่าไอ้นี่อันนี้อันนี้เจ้าที่อันนี้เจ้าที่อันนี้มันยังมาเรียกอีกเจ้าที่
วางแผนนี้ ยามันคอลิง ไอ้เป็นคอลิง
เอาผู้ใดอยากเห็นผีกับมาล่าท้าผีอยู่บ้านบูได้พี่น้องเออแต่กล้องมึงเซ็นเซอร์น้ำเด้อเออเอาพี่น้องเพราะว่าจะมีละเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งของจริงมื้อนี้เอาเอาผีเอาผีหน่อยไปก่อนผีกองกอย แมวเป่า